สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องของ คุณช้าง RC นะครับ ผม ได้รีวิวของเล่นมา1ชิ้นแล้วนะครับจะเป็นรถตัวของ WL Toy นะครับ เป็น1:14นะครับตัวนั้นรู้สึกจะเละไปแล้วนะครับตัวนี้ ล่าสุดนะครับ ผมไปชนมานะครับ อาร์มนะครับอาร์ม คดเลยนะครับบิดงอเลยไม่ได้รูปนะครับอันนี้คือรถไม่ตรงศูนย์ไม่ตรงนะครับวิ่งไปซ้ายไปขวานะครับตัวนี้ผมต้องเปลี่ยนใหม่นะผมก็เลยสั่งมาอัปเกรดทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยว ของมาอะไรมาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสดีเลยนะครับ พอดีไอตัวของ1:14ผมนะครับมันพังไปแล้ว นะเดี๋ยวรออะไรมาจาก เมืองจีนนะครับสั่งจากจีนด้วย นะครับต้องใช้เวลาประมาณ15วันเนาะผมสั่งไปแล้ว นะครับเดี๋ยวของมาเดี๋ยวผมรีวิวมาให้ดูประกอบให้ดูนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็เลยจัดมาอีกคันหนึ่งเลยนะครับผมอยากได้มานานและตัวนี้นะครับผมดู คลิปดูอะไรดูข้อมูลอะไรต่างๆหาข้อมูลอะไรใน YouTube นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาสดๆเลยนะครับเป็นตัวของ Kasemoto นะครับตัวนี้ Magma V1 นะครับตัวนี้ ฮะ เห็นเขารีวิวกันเยอะเลยบอกว่าตัวนี้แรงๆเลยนะครับอัปเกรดได้อีกเยอะเลย ผมก็เลยจัดมาเลย นะครับเงินเดือนออกก็จัดมาเลยนะครับของก็เพิ่งมาถึงนะครับ เดี๋ยวไม่พูดมากนะครับผมแกะกล่องมาแล้วนะเดี๋ยวจะมาลองรีวิวให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดกล่องมานะครับก็จะเจอตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทนะครับ ตัวรีโมทจะเป็นตัวรีโมทสีส้มตัวนี้นะครับ 2.4 นะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นคู่มือนะครับ ที่แถมมานะครับก็จะเป็นคู่มือ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์อีกนะครับแถมมามันอยู่ในกล่องนะครับผมยังไม่ได้แกะดูนะครับแกะออกมาแล้วแหละนะครับแต่ผมใส่คืนแล้วขี้เกียจรื้อมาอีกรอบนึงนะครับ เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับผมบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้ผมเพิ่งเคยเล่นนะครับเพิ่งเคยเล่นทางฝุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับคือคร่าวๆเนี่ยผมดูรายละเอียดจาก YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ผมหาข้อมูลได้นะครับผมก็จะรีวิวแบบคร่าวๆก่อนนะ เปิดมาเลยครับ ตัวนี้นะครับ เปิดข้างในมานะครับ ตัวนี้จะเป็น body นะ body นี่จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกเหนียวนะ ตัวนี้ผมยังไม่ได้แปะสติกเกอร์นะครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาเลยไม่ได้แปะอะไรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกเหนียวๆนะครับ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนแล้วกัน ดูจาก ในรถแล้วกันเนาะ ผมเปิดแกะ body ออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าภายในนะครับ ภายใน ครับ มาดูกันเลยนะครับ ใต้ท้อง มาดูกันเลยนะครับ ไม่พูดมากนะครับ ไปเร็วๆกันเลย ด้านหน้านี้นะครับจะเป็น กันชนนะครับ จะเป็นพลาสติกเหนียว นะครับ รู้สึกจะเหนียวมากเลยนะตัวนี้นะครับ ไล่มานะครับก็จะเป็นตัวโช้คนะครับ โช้คจะเป็นโช้คน้ำมันนะครับ โช้คน้ำมันนะครับ เป็นอลูนะ เป็นสี่ต้นเลยหน้าหลังนะครับหนึบๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โช้คน้ำมันนะครับ กดเป็นเด้งกดเป็นเด้งอย่างนี้เลยนะครับ ก็ไล่มานะครับ ก็จะเป็นตัวแขนลิงก์นะครับ นี่นะครับ เป็นเหล็กแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับแขนลิงก์ แล้วก็จะเป็นตัวกระดูกหมาก็เป็นเหล็กแล้วนะครับ ตัว ลูกดิฟที่อยู่ข้างในเนี่ยครับดิฟหน้าหลังเนี่ย อันนี้จากข้อมูลจริงๆแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเฟืองที่ยังไม่ได้อัปเกรดมานะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเฟืองที่ยัง ไม่ใช่เหล็กนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นพลาสติกเหนียวนะครับ ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้รื้อดูข้างในนะครับ ผมก็ฟังจากคนอื่นเขาที่เขารีวิวมานะครับ ก็ชุด arm นะครับ ชุด arm ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุด arm ปีกนกหน้านะครับ ปีกนก ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพลาสติกเหนียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้เนาะพลาสติกเพจก็จะเป็นเพจอลูนะครับ ตัวนี้เป็นเพจอลูนะ สีส้ม นะครับ แข็งแรงนะครับ ซับแรงอะไรค่อนข้างได้ดีนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาดูนะครับในส่วนของ servo นะครับ servo เป็น servo ของน่าจะของติดมากับรถนะครับ ตัวนี้ติดมากับรถเลย นะครับ ตัวนี้นะครับ servo เดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ servo น่าจะเป็น servo 3สายนะครับ เป็น3สายนะ แล้วก็มาที่มอเตอร์ครับ มอเตอร์นี่จะเป็นตัว จำไม่ผิดน่าจะเป็น540หรือ550เนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น2สายนะ ตัวนี้นะครับ เป็น2สายนะครับ เพจบนนี่จะเป็นตัวอลูนะครับ เพจบนเป็นตัวอลูนะครับ สีส้มนะครับ spur กับ pinion นะครับ คือผมว่านะมันไม่น่าใช่เหล็กนะครับ ตัวนี้มันน่าจะเป็น ตัวพลาสติกเหนียวนะครับ ตัวนี้ตัว spur กับตัว pinion ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ spur กับ pinion ตัวนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัว speed นะครับ speed ก็จะเป็นของยี่ห้อแฟลชนะครับ เป็น waterproof ด้วยนะครับ ตัวนี้กันน้ำนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ลองลุยน้ำนะ เพราะว่าผม ได้ของมาวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็เลยแกะกล่องมารีวิวก่อนนะครับ ตัวแบตนะครับ ตัวแบตก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบต 2,300 นะครับ 2,300 มิลลิแอมป์นะครับ 7.2 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะ ที่ติดมากับรถเลยนะครับ เดิมๆเลย นะครับ แล้วก็จะมีตัว C hub half line นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะครับ ยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับ ทั้ง C hub ทั้ง half line เลยนะครับ ยังเป็นพลาสติกอยู่นะครับ เพราะว่าผมดูจากรีวิวแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไอตัว น็อตที่มันยึดตัว C hub half line เนี่ย ตัวนี้มันจะหลุดบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไล่ขันดูแล้วก็ใส่ น้ำยาล็อกไทดูนะครับ น่าจะอยู่ นะครับ ตัวนี้ผมจะลองดูก่อน หรือไม่นะครับ ในอนาคตผมอาจจะอัพเป็นเฟืองที่เป็นเหล็ก เป็นตัวเหล็กนะครับ ไม่ใช่เฟืองนะ เป็นตัวที่เป็นเหล็กนะครับ เป็น C hub half line ที่เป็นเหล็กแล้วนะครับ เขาบอกมานะ มีตัวไหนอีกอ๋อรีโมทนะครับ รีโมทเป็น 2.4 นะครับ ตัวนี้นะ เป็นรีโมทสีส้มนะครับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้ใช้ ถ่าน รู้สึกจะเป็นถ่าน 8 ก้อนนะครับ ตัวนี้ผมใส่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ท่านดูนะครับ มีตัวอื่นอีกไหมนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองให้ดูเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมใส่แบตก่อนแล้วกัน อันนี้แบตคือแบตติดมากับรถเลยนะครับ แถมมากับรถเลย เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะ เดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อน เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะครับ อ๋อ ผมลืมปิดนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดรีโมทนะครับ ไฟติดนะครับ เปิดที่รถ servo ทำงานนะครับ โอ้ servo ค่อนข้างเร็วเลยนะครับ ตัวนี้ โอ้โห เร่งเลี้ยวได้ตามมือเลยนะครับ servo นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูความเร็วของมันนะครับ ผมขออย่างนี้นะ จับอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ของมันเลยนะครับ อันนี้คือแบตเตอรี่ของมันนะ ติดรถมาเลย รถเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ โอ้โห ขนาดรถเดิมๆยังแรงขนาดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปวิ่งนะครับ ตรงถนนดูนะครับ เดี๋ยวจะมาลองเทสดูว่ามันจะวิ่งได้แรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ผมจะสั่ง แบต3เซลล์นะครับ มาลองดูเนาะว่ามันจะแรงขึ้นกว่านี้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ ตรง ที่ลองแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปลองเทสให้ดูแล้วกันเนาะระหว่าง แบตเตอรี่เดิมๆกับแบต3เซลล์นะครับ ตัวไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับเดี๋ยวเจอกันในสนามแล้วกันครับ